เทศบาลตำบลบางปู โดยศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน เทศบาลตำบลบางปู จัดการอบรมหลักสูตรการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานรุ่นที่ 1/2568 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เวลา 11:30 น.ที่ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ ศูนย์บริการสาธารณสุข 1 เทศบาลตำบลบางปู ซอยวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลตำบลบางปู ภายใต้การนำของนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู โดยศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน เทศบาลตำบลบางปู จัดให้มีการอบรมหลักสูตรการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานรุ่นที่ 1/2568 นะคะ โดยมีกลุ่มพ่อค้าประชาชน นักเรียน นักศึกษาฝึกงาน เจ้าของบริษัท ห้างร้าน วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง พนักงานบริษัท และอสม.ตำบลบางปูเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ มีการบรรยายเกี่ยวกับระบบบริการแพทย์ฉุกเฉิน การประเมินสภาพผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยเหลือผู้ป่วยภาวะทางเดินหายใจถูกอุดกั้นหรือช็อกกิ้ง การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานหรือ CPR ผู้ใหญ่และทารก การใช้เครื่องฟื้นคืนชีพคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ หรือเครื่อง AED พร้อมแบ่งกลุ่มฝึกภาคปฏิบัติ 5 กลุ่ม โดยคณะวิทยากรจากศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานเทศบาลตำบลบางปู นางสาวยุภาวรรณอินกล่ำ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้างานศูนย์บริการสาธารณสุข 1 เทศบาลตำบลบางปู โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ ความเข้าใจในระบบบริการแพทย์ฉุกเฉิน มีทักษะการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานหรือ CPR และการใช้เครื่องฟื้นคืนชีพคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติหรือเครื่อง AED รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ผู้เข้ารับการอบรมเข้าถึงระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพินทกร ฉัตรวรโสพล ค่ะ วันนี้ได้เข้ามาอบรมการทำ CPR ของเทศบาลตำบลบางปูค่ะ ได้ความรู้เยอะ ที่สามารถที่จะช่วยชีวิตคนในครอบครัวเป็นจุดประสงค์แรก แล้วก็ถ้าเราไปพบเห็นคนบาดเจ็บหรือว่าคนมีปัญหาทางเรื่องสุขภาพ เราสามารถที่จะช่วยเขาทำ CPR ได้ โดยที่มีผู้อบรม ผู้ฝึกอบรม ให้คำแนะนำและให้ความรู้ที่ดี และมีเครื่องอุปกรณ์พร้อม ให้เราได้ใช้กันทุกคน และได้เหมือนปฏิบัติจริงค่ะทำให้เราได้ช่วยชีวิตคนในครอบครัวและก็ประชาชนทั่วไปได้ มีการทำ CPR การปฐมพยาบาลเบื้องต้น เป็นความรู้ที่ดีมากเลยค่ะ มันสามารถใช้ในชีวิตจริง ขอขอบคุณพิธีกร ผู้อบรม และเทศบาลบางปูที่มีสิ่งดีๆ เข้ามาอยู่ในเทศบาลบางปูของเรา ขอเชิญชวนนะคะ พ่อแม่พี่น้องหรือประชาชนทั่วไป ถ้าเกิดสนใจที่จะเรียนรู้สามารถที่จะมาสมัครได้ตามเว็บของเทศบาลบางปู หรือเราสามารถที่จะเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ